นี่นะคะ เป็นการขับ รีวิวนะคะ รถไฟฟ้ารุ่น M04 ค่ะ รุ่น M04 นะคะ จะเป็นรุ่นขับแบบพวงมาลัยค่ะ เห็นไหมว่าพวงมาลัยมันเบามากๆเลยนะคะ พวงมาลัยเบามากๆนะคะ เดินหน้า แล้วก็ถอยหลังได้ด้วยค่ะ เวลาถอยหลังนะคะ ก็ง่ายมากๆนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เวลาถอยหลังก็จะมีสัญญาณนะคะ ตัว D กับตัว R ค่ะ D เดินหน้า R ถอยหลังนะคะ ค่ะ สวัสดี แฟนเพจนะคะ แฟนช่อง YouTube ของเราค่ะ มาพบกับต้นน้อยอีกแล้วค่ะ กับ clpcar รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าสำหรับทุกเพศทุกวัย ตรงปกไม่จกตานะคะ วันนี้ค่ะ อย่างที่เห็นกันเลย รุ่นนี้คือรุ่น M04 M04 นั่งได้ 4 ที่นั่งค่ะ 4 ที่นั่งนะคะ ก็คือเป็นการขับแบบพวงมาลัย พวงมาลัยซ้ายนะคะ พวงมาลัยซ้าย ตรงนี้ 1 ที่นั่ง ตรงนี้ นะคะ 2 ที่นั่ง 1 กับ 2 ถ้าคนตัวโตอาจจะได้แค่ 1 เนาะ เพราะว่ามันเป็นรถกอล์ฟมินินะคะ มีที่พักแขนให้ค่ะ ที่พักแขนเนี่ยนะคะ จะขึ้นลงได้อย่างสบายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะ การขับเนี่ยเป็นการเหยียบเหมือนรถยนต์นะคะ เบรกมือค่ะ เบรกมือนะคะ เวลาไม่ใช้เบรกมือก็เหยียบนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ รุ่นใหม่ gen ใหม่แล้วนะคะ ที่วางแก้วให้ค่ะ มีที่วางแก้วสะดวกสบายนะคะ เวลาเราจะขับไป กินกาแฟชิลๆตลาดนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นพวงมาลัยค่อนข้างเบามากๆ นี่ขนาดว่าเรายังไม่ได้ขับนะ พวงมาลัยเบานะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตบเหมือนรถยนต์เลยนะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตบเหมือนรถยนต์นะคะ ไฟหน้านะคะ เปิดตรงนี้นะคะ ไฟหน้าเปิดตรงนี้เป็นไฟ LED ค่ะ สว่างชัดเจนมากๆค่ะ กลางคืนนะคะ กลางวันเราจะเปิดก็ได้เพื่อความปลอดภัยเนาะนะคะ รุ่นนี้มีไฟผ่าหมากด้วยค่ะ ไฟผ่าหมากนะคะ ไฟผ่าหมากใช้สำหรับเวลาฉุกเฉินนะคะ มีสวิตช์เปิดปิด หน้าจอ LED แสดงผลค่ะ หน้าจอ LED แสดงผลนะคะ ของความเร็ว แบตเตอรี่คงเหลือและความเร็วนะคะ มีเกียร์ 1 2 3 ความเร็ว แล้วก็ที่สำคัญนะ วิทยุ MP3 ค่ะ ลำโพง surround ดังมากๆนะคะ แต่ อันนี้เนี่ย ถ้ากรณีว่าเรายังไม่ได้จูนขึ้น เราต้องจูนขึ้นก่อนเนาะ เพื่อที่
ต้องลงโทษ
จะได้ฟังได้อย่าง
ในอายะนี้ก็พูดถึงเรื่องของสินบนด้วยนะครับ
ชัดเจน นะคะ
การเสนอผลประโยชน์ต่างๆ
ข้างหน้านะคะ
พี่น้องผู้มีหมานทั้งหลายครับ
ข้างหน้าของวิทยุนะคะ จะเป็นลำโพงสองฝั่งซ้ายขวาค่ะ ลำโพงสองฝั่งซ้ายขวาจะค่อนข้างดังมากๆข้างหน้านะคะ จะเป็นตะกร้าเก็บของแล้วสามารถล็อกได้ด้วยนะคะ อย่างบางคนบอกอุ๊ยกลัวของหายมีช่องนะคะสำหรับล็อกกุญแจได้นะคะ เราสามารถที่จะซื้อกุญแจเล็กมาคล้องได้เนาะนะคะ เห็นไหมคะว่าดีไซน์ค่อนข้างสวยมากๆเลยนะคะ ไปตรง ช่องข้างหลังแถว2ค่ะ จะเป็นที่นั่งนะคะ เบาะนะคะ นั่งได้2ที่ค่ะ นี่นะคะ นี่ได้2ที่ค่ะ รถ คันใหญ่นะคะ กว้าง ช่วงเข่าไม่ติดเลยนะคะ ช่วงเข่าต้นอ้อไม่ติดเลย แต่ด้วยความที่ต้นอ้อตัวเล็กเนาะ มันก็เลยเหลือเข่าเยอะ แต่ถ้าคนตัวโตเนี่ยนะคะ เขาก็นั่งได้สบาย นั่ง2คนเรียงกันได้สบายเลยนะคะ มีที่พักแขนให้2ฝั่งเนี่ยนะคะ ขับได้อย่างชิลๆนะคะ นั่งเท้าได้อย่างสบายเลยนะคะ แล้วที่สำคัญอย่างที่บอกนะ ของเรามันสารพัดประโยชน์ว่ามาสารพัดประโยชน์นะคะ ท้ายรุ่น M04 เป็นรุ่นที่ นั่งไม่ได้ แต่เป็นกล่องเก็บของนะคะ ถามว่าทำไมถึงนั่งไม่ได้ นั่งได้ไหม มันสั้นแล้วมันเล็กไง มันไม่ใช่เป็นเบาะ มันเป็นฝานะคะ ตัว gen ใหม่ของเราตัวนี้นะคะ ปรับแล้วค่ะ เป็นรุ่นโช้คนะคะ เดิมเนี่ยมันงัดขึ้น มันต้องงัดขึ้น มันไม่มีโช้ค แต่รุ่นนี้เป็นโช้คแล้วเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกรอบนึงนะ เวลาเปิดนะด้วยความเป็นโช้คนะ เราต้องกดนิดนึงนะ แล้วก็ปึ๊บขึ้นมาเห็นไหมคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นช่องเก็บของเนาะ แล้วก็ต้นอ้อจะมีแถมนะคะ ตัว แท่นชาร์จกับตัว timer นะคะ ให้ค่ะ ท้ายนะคะ เก็บของได้ตรงกลางมันก็เป็นกระบะได้ด้วยนี่ เป็นกระบะได้ เก็บของได้นั่งได้ โอ้โห สารพัดประโยชน์นะคะ ค่อนข้างกว้างมากๆ ถามว่าไม่เก็บของได้ไหม ใส่น้องหมาน้องแมวก็ได้นะคะ ใส่น้องหมาน้องแมวก็ได้ เก็บของเสร็จปุ๊บ ใช้เสร็จปุ๊บ วางเสร็จปุ๊บ อ้าว เราจะนั่งใช่ไหม ปิดเลยจ้า ปั๊มไปหนึ่งที หลังจากนั้นนั่งได้ปกติ แต่ที่สำคัญนะ มันเป็นระบบ ล็อก2ชั้น ระบบล็อก2ชั้นคือนี่ มันไม่สามารถเปิดจากข้างนอกได้เลย นี่ต้นอ้อก็งัดแล้วนะ แต่มันต้องเปิดจากตรงนี้ค่ะ เปิดจากตรงนี้เท่านั้น ดังนั้นเนี่ยมันล็อก2ชั้นความหมายคือ ล็อกชั้นที่1คือตรงนี้นะคะ ล็อกชั้นที่2คือตรงนี้ค่ะนะคะ ระบบช่วงล่างค่ะ เป็นระบบดิสเบรก ของเราเนี่ยจุดเด่นคือเป็นระบบดิสเบรกมีผ้าเบรกมีจานเบรกดังนั้นเนี่ยการเบรกกระทันหันเบรกแน่นหนึบมากๆระยะยาว ไม่ต้องกลัวว่าเบรกไม่อยู่ นะคะลูกค้าบางคนบอกว่าอุ้ยนานๆไปกลัวเบรกไม่อยู่ไม่ต้องกลัวเลยค่ะมันใช้ผ้าเบรกเหมือนหน้าผ้าเบรกอะเหมือนรถยนต์อะมันเบรกอยู่แน่นอนอะนะคะ ไม่ต้องห่วงตรงนี้นะคะ ความเร็วเนี่ย40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วสูงสุดนะซึ่งมันสามารถที่จะปรับความเร็วได้3ระดับค่ะระดับ1ระดับ2และระดับ3ระดับ3เนี่ย40 กิโลเมตรเลยนะคะต่อชั่วโมงนะคะ การขับนะคะชาร์จครั้งหนึ่งนะขับได้30 กิโลค่ะ แบตเตอรี่ของเรานะคะเป็นแบตเตอรี่นะคะขนาด60 โวลต์ 20 แอมป์5ก้อน 5 ก้อนเลยนะท่านผู้ชมนี่ต้นอ้อจะนับให้ดู1 2 3 4 5 5 ก้อนค่ะซึ่งถามว่าไอ้กล่องเก็บแบตอันเนี้ยมันใหญ่พอที่จะขนาดว่าอนาคตลูกค้าจะสามารถที่จะอัพแบตนะคะให้มันใหญ่ขึ้นไปได้นะคะ มอเตอร์ขนาด650 วัตต์ค่ะ650 วัตต์ถามว่ามอเตอร์650 วัตต์ คือ 1 มันสามารถที่จะขึ้นเนินได้อย่างสบายรับน้ำหนักได้ถึง300 กิโลค่ะไม่ควรเกินนี้นะคะ เนื่องจากว่าการรับน้ำหนักประมาณนี้300 กิโลเนี่ยสามารถขึ้นเนินบรรทุกอะไรได้แรงไม่ตกนะคะ นี่จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะของเราเนี่ย เป็นกระจกนิรภัย เป็นกระจกแท้นิรภัย นะคะ กระจกแท้นิรภัยมันดียังไง กระจกแท้เนี่ยอนาคตระยะยาวขับไปอยู่ไป5 ปี 10 ปีกระจกไม่ม้วนอยู่แล้วอันดับแรก 2 อนาคตมันแตกอ่ะมันร้าวอ่ะ มันเป็นเกล็ด กระจกนิรภัยมันเป็นเกล็ดมันไม่บาดนะคะมันไม่บาดค่ะนะคะตรงนี้นะคะเป็นยางของเราเนี่ยเป็นยาง เรเดียนนะ4 ล้อเลยนะคะยางเรเดียนเนี่ยคือยางยังไงเหมือนยางรถยนต์ค่ะไม่มียางในนะคะ เวลาสูบก็สูบยมยางตรงนี้นะคะเวลาปะก็ปะได้ตามร้านทั่วไปร้านมอเตอร์ไซค์ร้าน ปะรถยนต์ได้หมดเลยนะคะตรงนี้เป็นโครเมียมแท้ค่ะ เป็นโครเมียมแท้นะเป็นแผ่นโครเมียมแท้นะไม่ใช่เป็นพลาสติกแล้วมาพ่นไม่ใช่นะเป็นโครเมียมนะคะ เป็นเหล็กชุบโครเมียมนะคะ แล้วฐานตัวรถทั้งหมดเป็นเหล็กหมดเลยค่ะนะคะ ความยาวของรถนะคะอยู่ที่220 เซนก็คือ2 เมตร 20นะคะความกว้างของตัวรถอยู่ที่1 เมตรค่ะแต่ถ้าวัดจากกระจก คือต้องบอกว่า บางที่นะเขาวัดรวมกระจกนะก็คือถ้าวัดรวมกระจกอ่ะ120 เซนค่ะนะคะความสูงที่165นะคะ ดังนั้นรุ่นนี้นะคะตอบโจทย์กับใครตอบโจทย์กับ คนที่เขาอยากได้รถกอล์ฟเนาะ แต่คันนี้มันคือรถกอล์ฟเหมือนกันแต่เป็นรถกอล์ฟมินิที่มันเล็กลงมาแต่การใช้งานเนี่ย ได้เหมือนกันนะคะแล้วราคาเนี่ยย่อมเยามากรุ่นนี้นะคะรุ่น M04 ค่ะราคานะคะอยู่ที่ 79,900 บาทนะคะจัดส่งทั่วประเทศค่ะ จัดส่งทั่วประเทศราคานี้ไม่รวมส่งนะคะหากใครสนใจนะคะสามารถเข้ามาติดตามมาชมได้นะคะ สอบถาม inbox มาหรือว่าตรง Line แอด Official Line สแกนมาเลยโทรมาเลยนะคะยังไงนะคะฝากติดตามนะคะช่อง clpcar รถไฟฟ้าของเรานะคะ ต้นอ้ออัปเดตแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวยังไงขับไปก่อนนะคะเดี๋ยว ยังไงวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปอ่ะ บ๊ายบาย